หลวงพ่อจง ถอดจิตตามหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไปเจอเข้ากับผีนางไม้ ในกุฏิร้าง เรื่องนี้ได้รับการบอกเล่า โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เนื้อความมีอยู่ว่า ทีนี้มาคุยกันถึงวัดไทรใหญ่ วัดไทรใหญ่นี่ อาตมาจำไม่ได้นะ ว่าเป็นพศเท่าไหร่ ปีนั้นเขาฝังลูกนิมิต เขานิมนต์ไป เอารูปหล่อหลวงพ่อปานไป แล้วก็นิมนต์หลวงพ่อจงไป แล้วก็มีอาจารย์เกิด แกไปหุงน้ำมัน อยู่จังหวัดนนทบุรี ไปหุงน้ำมันแจก แกคุยว่าน้ำมันของแก เดือดแล้วไม่ร้อน ความจริงเครื่องสมุนไพรมันค่อนกระทะ ตามปกติเท่าที่เคยสังเกต ถ้ามีสมุนไพรมากๆ ไอ้เจ้าน้ำมันนี่มันเดือดง่าย ไม่ทันจะร้อนเท่าไหร่ ก็เดือดปุดๆ ถ้าเราเอามือจุ่มลงไป มันจะเป็นเพียงแค่อุ่นๆ ร้อนไม่มาก แต่ห้ามเอามือถูกก้นกระทะ ก้นกระทะมันจะร้อนมาก แต่ว่าท่านว่ามันเป็นวิชาการของท่าน ก็เป็นเรื่องของท่านไป ขณะที่เขานิมนต์ไป เอารูปหล่อหลวงพ่อปานไปตั้งไว้ มีคนไปปิดทอง ปีนั้นปรากฏว่า ได้เงิน หมื่นแปดพัน บาท กว่าจะหมดเวลา นี่รูปหล่อหลวงพ่อปานนะ หลวงพ่อจงนั่งลงณหน้าทอง ได้เงิน หมื่นแปดพัน เหมือนกัน ได้เท่ากัน หลวงพ่อจงหัวเราะชอบใจใหญ่ บอกว่าหลวงพ่อปานนั่งเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ หมื่นแปดพัน ฉันน่ะสิ ลงณหน้าทองเกือบตาย ได้ หมื่นแปดพัน ฉันสู้หลวงพ่อปานไม่ได้ ท่านว่าอย่างนั้น ทีนี้ในระหว่างพักอยู่ด้วยกัน เขาให้อยู่กุฏิสองชั้น อยู่ชั้นสอง คืนหนึ่งอาตมานอนตื่นขึ้นประมาณตีสอง งานเขาก็เงียบไปแล้ว ลิเกละครก็เลิกหมดแล้ว ไฟฟ้าจุดสว่างก็เดินไปส้วม ส้วมอยู่ไกลกุฏิสักหน่อย ผ่านหน้ากุฏิร้างหลังหนึ่งไป ความจริงเป็นกุฏิสะอาด สวย และเป็นกุฏิใหม่ แต่ไม่รู้ว่าร้าง ขณะขาเดินไปก็ไม่มีอะไร ขากลับมา ทั้งๆที่ไฟฟ้าสว่าง ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ครวญคราง คล้ายกับเจ็บหนักอยู่ในกุฏิ ก็เดินเข้าไปดู เห็นกุฏิใส่กุญแจ พอไปถึงหน้าประตู เสียงนั้นก็เงียบไป แต่พอถอยออกห่างมา เสียงนั้นก็ครางอีก เป็นเสียงผู้หญิง เห็นกุฏิใส่กุญแจ ก็นึกในใจว่า เอ๊ะ ใครมันจะเอาผู้หญิงมาทำไม่ดีไม่ร้ายในนี้กระมัง คนเลวๆ ก็มีอยู่เหมือนกัน เห็นกุฏิผาว่างๆ อาจจะทำผู้ยี่ผู้หย่ำก็ได้ ก็เลยหาทางเข้า เดินไปดูรอบๆ ก็เห็นหน้าต่างเปิดอยู่บานหนึ่ง ก็เลยเอาไม้พาดปีนขึ้นไป แล้วก็ได้เข้าไปในห้องนั้น ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย หาคนสักคนก็ไม่มี สิ่งที่มีชีวิตไม่มี ของที่มีค่าก็ไม่มี เป็นกุฏิว่าง ก็สงสัยว่าเอ๊ะ กุฏิว่างอยู่ทั้งหลัง มีงานใหญ่ๆแบบนี้ น่าจะจัดให้คนพัก ทำไมเจ้าอาวาสไม่จัดให้คนพัก ก็นึกสงสัยอยู่เหมือนกัน ทีนี้เมื่อลงมาห่างกุฏิ ได้ยินเสียงครางอีก ก็เลยเข้าใจว่า อีกคราวนี้ไม่ใช่คนแน่ ผีแน่ ก็เลยไม่สนใจ ก็เดินกลับมาที่นอน พอขึ้นไปถึงชั้นบน ปรากฏว่าหลวงพ่อจงตื่นขึ้นแล้ว ลุกขึ้นมานั่งคอย พอขึ้นไป ท่านก็ถามว่า นี่ ไอ้เมื่อกี้ผมนักเลงโตใช่ไหม ก็ถามว่าอะไรครับหลวงพ่อ เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องใช่ไหม ความจริงกุฏินั้นอยู่ใกล้กันมากนะ แกร้องไม่ดังนัก ถ้าจะคิดว่าหลวงพ่อจงได้ยินละ ไม่ได้ยินแน่ แต่ว่าท่านรู้และท่านได้ยิน ก็เลยบอกว่า ขอรับ ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง กระผมเข้าไปดูแล้วขอรับ ไม่เห็นมีผู้หญิง ผู้ชายก็ไม่มี ผู้หญิงก็ไม่มี คนก็ไม่มี กุฏิใส่กุญแจ แต่ว่าหน้าต่างเปิด ไฟฟ้าสว่าง ถ้าบังเอิญคนจะลงไป ผมก็ต้องเห็น พอผมเห็นกุฏิใส่กุญแจ ผมก็เดินออกมา ยังได้ยินเสียงครางอยู่ เดินอ้อมไปข้างหลัง ถ้าเขาจะลงตอนนั้น ผมต้องเห็นแน่ เพราะไฟฟ้าสว่าง ท่านก็บอกว่า ไม่พบหรอก เพราะว่าคนที่ร้องนั้น ไม่ใช่คน เป็นนางไม้ กุฏินั้นก็มีเสาตกน้ำมัน ไม่มีพระกล้าอยู่ เขากลัวกัน ก็เลยถามว่า หลวงพ่อทราบได้ยังไง ท่านก็เลยบอกว่า เมื่อกี้นี้เธอไปส้วม ฉันก็เลยตามไปด้วย ก็เลยสงสัย ไม่เห็นท่านตามไปสักนิดหนึ่ง เห็นท่านนอนหลับสนิท แต่ความจริงอาจจะไม่หลับก็ได้ หลับตาไว้ แต่ไอ้ตอนเดินตามนี่ไม่มีแน่ ก็เลยกราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อตามผมไปยังไงขอรับ ผมเห็นหลวงพ่อนอนอยู่นี่ แล้วก็ไฟฟ้าสว่าง คนทั้งคนตามผม ผมก็ต้องเห็นท่าน ท่านบอกว่า ฉันไม่ได้เอาตัวไปหรอก ฉันเอาใจไป ฉันเอาใจตามเธอไป ฉันจึงรู้เรื่อง ก็เลยกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า เรื่องเสาตกน้ำมันนี่จะแก้ได้ไหม ท่านบอกไม่ยาก เป็นของไม่ยาก แต่ว่าเจ้าวัดเขาโง่ ปล่อยให้กุฏิร้างเฉยๆ ทำเสียนิดเดียว รับรองเสียหน่อยเดียว พูดกันให้รู้เรื่อง พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข ถ้าใครปฏิบัติชอบ เขาอาจสนับสนุนให้รวยก็ได้ หลวงพ่อจงกล่าว